ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผ้าม่านในส่วนของม่านลอนผ้าเทปเป็นตัว signature ของเรารางครับ หลังนี้ลูกค้าขอเลือกใช้เป็นสีดำเป็นจั่วเฉียงชั้นเดียว 45 องศาทำได้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ มาพบกับผมบุ๊ก PS Decor ฮะ เป็น EP ต่อจาก EP ก่อนที่เราได้พามาเดินชมผลงาน บิ้วอิน กันไปเรียบร้อยแล้ว EP นี้ครับ ฝากกด Subscribe ไว้เช่นเคยนะฮะ ต่อเนื่องกันเรื่องของงานผ้าม่านสวยๆเลยหลังนี้นะฮะ มองเข้าไปก็จะเห็นผ้าม่านอยู่ 2-3 ชุดรวมถึงด้านบนที่เป็นชุดจั่วก็จะมีผ้าม่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปเจาะๆเลย EP นี้เกี่ยวกับผ้าม่านและมูลี่ล้วนๆนะครับ ด้านในตกแต่งไว้อย่างไร คอนเซปต์แบบไหน สีผ้าม่าน สไตล์ผ้าม่าน mood and tone อย่างไร ไปชมกันครับปะ แชร์แดมเข้ามาเรียบร้อยครับ ภายในตัวบ้านนะครับ งานผ้าม่านที่จะมาเจาะให้คุณลูกค้าใน EP นี้เลยขออนุญาตถอดแว่นสักหน่อย เพราะในบ้านตอนนี้นี่เหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆนะฮะ EP ก่อนๆถ้ารีวิว บิ้วอิน ไปแล้วก็จะได้เห็นสไตล์กันไปบ้างแล้ว มาต่อกันในเรื่องของธีม Mood and Tone ผ้าม่านกันบ้าง นี่เลยเข้ามาชุดที่ใหญ่ที่สุดในบ้าน เด่นที่สุดในบ้านคือชุดนี้ฮะประตูทางเข้าเพราะว่าประตูนี้เนี่ยเป็นประตูที่มองออกไปด้านหน้า ก็จะเห็นวิวด้านนอกนะครับนี่เปิดให้ดูเลย จะเห็นวิวสระน้ำสไลเดอร์เห็นวิว chill out ด้านนอก say hi กับเพื่อนๆที่อยู่ด้านนอกได้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผ้าม่านในส่วนของม่านลอนผ้าเทปเป็นตัว signature ของเรานั่นเองนะครับพร้อมผ้าโป่งที่เป็นลอนผ้าเทปเช่นกัน มาดูสีกันสักนิดตัวผ้าทึบหลังนี้ลูกค้าทุ่มทุนสร้างใช้เป็น Blackout ทุกโซน ไม่ว่าจะห้องนอนห้องรับแขกนะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นโถงชั้นหนึ่งก็จะมีม่านเนี่ยหลักๆอยู่ 2 จุดผสมผสานกับมูลี่ผ้าโปร่งเป็น texture เนื้อกระสอบสีเทาอ่อนๆล้อกับตัวผ้าทึบเพราะลูกค้าเนี่ยพยายามจะเลือกสีที่เป็นสีพื้นเป็นเทาอ่อนๆเพื่อมาตัดกับงานลายไม้ที่ลูกค้าเลือกใช้ งานสีพ่นเฟอร์นิเจอร์ทั้งชุดครัวชุด บิ้วอิน ก็จะเป็นสีอ่อนๆลูกค้าเลยพยายาม match สีผ้าม่านให้คล้ายๆกับตัวงานสีพ่นที่เป็นสีเทาอ่อนๆไปด้วยนะครับนี่จุดเด่นอีกนิดนึงถ้าใครสังเกตเห็นแต่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะนี่ดูด้านบนฮะรางครับม่านลอนผ้าเทปปกติเราจะเห็นทุก EP เป็นสีขาวๆหลังนี้ลูกค้าขอเลือกใช้เป็นสีดำครับแล้วก็ล็อกตะขอล็อกกระดุมด้วยลอนผ้าเทปเลือกสีได้ครับรางเอ็มเรามีสีขาวสีดำสีเงินอลูมิเนียม สีลายไม้มีเยอะแยะมากเลยนะครับแต่งานบ้านส่วนใหญ่ลูกค้ามักจะใช้สีขาวกันเยอะเป็น pattern ไม่ต้องเพิ่มราคาใดๆสีดำตัวนี้ก็สวยครับเพราะว่าลูกค้าอยากให้มี feeling ตัดกับราวเหล็กราวกันตกที่อยู่บนชั้นลอย นะครับให้มีธีมของอะไรที่เป็นโลหะเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นสีดำหลังบ้านนะครับก็จะมีอีกหนึ่งบานไม่ใหญ่มากแต่คอนเซปต์คล้ายๆกันที่ปล่อยลอนไว้ให้ดู วันนี้จริงๆที่มารีวิวเนี่ยนะครับเป็นวันที่เพิ่งมาติดตั้งเลย ช่างเพิ่งกลับไปได้ยังไม่ถึง 1 ชั่วโมงเลย ม่านเป็น blackout ผ้าหนาผ้าแน่น ใครๆเขาก็ว่ากันว่า blackout เนี่ย จับลอนยากแต่นี่ครับปล่อยลอนไว้ให้ดูเลยพอ blackout มาใช้กับลอนผ้าเทปแล้วเนี่ยยังไงก็เอาอยู่ครับอันนี้ให้ช่างปล่อยไว้เลยรีดเสร็จปล่อยไว้ขึ้นลอนเลยขนาดผ้า blackout ที่ว่าหนาๆกลางๆกระด้างกระด้างลอนผ้าเทปตัวรางล็อกกระดุมช่วยเอาอยู่เลยนะครับยังไม่หมดเท่านี้ยังมีมูลี่ไม้เด่นๆอีก2ชุดนี่เดี๋ยวพาเดินโฉบมาทางนี้ บันไดที่เห็นสวยๆบันไดวนตรงนี้จะเป็นบันไดวนขึ้นชั้นลอยเดี๋ยวพาไปรีวิวด้วยตรงนี้จะเป็นกระจกช่องแสงทั้ง2ชุดเลยไม่ใช่หน้าต่างไม่ใช่ประตูเปิดไม่ได้เลยติดเป็นมูลี่ไม้สีที่ลูกค้าเลือกนะครับถ้าเป็นในแคตตาล็อกเราจะเรียกว่าสี brown แต่สีตัวนี้ได้รับการ match มาแล้วเพราะในเฟอร์นิเจอร์ของลูกค้าทั้งโซฟาทั้งชุดโต๊ะทานข้าวไม้สักลูกค้าเลือกเป็นสีโทนนี้เลยโจทย์ด้านนอกตรงนี้เลยต้อง match กับโซนโถงหลักสีมูลี่นะครับนี่เดี๋ยว flip ใบให้ดูฝั่งนี้น่าจะเห็นชัดกว่านี่ลายจะคล้ายๆไม้สักที่ลูกค้าเลือกทำชุดเฟอร์นิเจอร์มาทั้ง2ชุดเหมือนกันนะครับตรงนั้นก็พอไปอยู่กับตรงบันไดวนสวยเลยกลายเป็นฉากให้บันไดวนเก๋ๆไปเลยเป็นเสน่ห์เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของบ้านหลังนี้ไม่แพ้กับโซนอื่นๆนะครับอ่ะโถงชั้น1นะครับกับคอนเซปต์ผ้าม่านและมูลี่ไปแล้วแต่ยังไม่หมดครับชั้น1เนี่ยยังมีอีก2ห้องห้องนอนใหญ่ master กับห้องนอนเล็กเดี๋ยวไปดูกันว่าสไตล์การตกแต่งของทั้ง2ห้องผ้าม่านมูลี่เป็นอย่างไรเริ่มจากห้องนอนใหญ่ก่อนเลยป่ะ ห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะครับอยู่บริเวณหัวเตียงนะครับก็จะพบกับหน้าต่างเป็นช่องแสงเล็กๆกว้างประมาณสัก60เซนนะฮะตรงนี้เนี่ยได้2ไอเดียเลยนะครับแต่ว่าที่เห็นกันอยู่ตรงนี้คือใช้เป็นคอนเซปต์ม่านลอนผ้ายังคงเป็น blackout ห้องนี้เป็นห้องนอนด้วย blackout นี่ยิ่งมีความสำคัญเลยนะฮะแล้วก็ซ้อนด้วยผ้าโป่งสีควันบุหรี่เนื้อคล้ายๆกระสอบให้ล้อกันไปพูดง่ายๆก็คือเป็นคอนเซปต์เดียวกับด้านนอกเลยผ้าม่านทั้งทึบทั้งโป่งหลังนี้ใช้เหมือนกันหมดนะฮะอันนี้เป็นสไตล์ที่ตกแต่งสำหรับหน้าต่างบานเล็กการรวบจะเป็นสไลด์เดี่ยวรวบเก็บฝั่งซ้ายเข้าหาผนังแต่อีกไอเดียหนึ่งกับการตกแต่งห้องสไตล์แบบนี้ถ้าไม่ชอบผ้าม่านเป็นมูลี่ไม้ก็สวยหลายๆหลังในโครงการนี้ก็เป็นมูลี่ไม้สำหรับช่องนี้นะครับแต่อันนี้เอาไว้ปิดแสงให้มืดๆแตกต่างบ้างนะฮะเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกันห้อง master ห้องนี้ห้องน้ำใหญ่มากแล้วมีโซนที่เป็นอ่างจากุชี่ไว้ด้วยเอาไว้ชมวิวนะฮะไปดูกันว่าตกแต่งยังไงเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันอ่ะเข้ามาในห้องน้ำแล้วนะครับใหญ่มากเห็นไหมฮะนี่อ่างล้างหน้าแปรงฟันนะฮะอันนี้มาเป็นโซนอาบน้ำมี shower ให้อาบไฮไลท์บ้านหลังนี้มีอ่างจากุชี่โซนเปียกโซนอาบน้ำตรงนี้มีหน้าต่างบานใหญ่ๆไว้2บานเลยอันนี้จะเป็นหน้าต่างแต่อันนี้เป็นช่องแสงบานใหญ่มากนะครับหนีไม่พ้นมูลี่แน่นอนเพราะเป็นโซนเปียกและมูลี่ที่เราใช้ก็คือรุ่น foam wood ตัวนี้จะเป็นวัสดุกันน้ำใช้กับโซนเปียกได้เลยสีที่เลือกใช้ เน้นเบาๆ เน้น homey หน่อยนะครับให้เข้ากับสไตล์บ้าน นั่นก็คือสี cream white เป็นรหัส 301 cream white ในแคตตาล็อกที่เราใช้กันหลายหลังมากเป็นสีที่ยิ่งพักหลังสไตล์มินิมอลสไตล์ homey มาแรงเนี่ยสีเนี่ยขายดีมากนะฮะและนี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่นำมาเลือกใช้แหม feeling แช่สบายๆเลยมูลี่แบบนี้ตอบรับลงตัวนะครับอันนี้เป็นในส่วนห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ แล้วก็น่าจะเป็นห้องน้ำที่ใหญ่สุดในบ้านหลังนี้ด้วยใหญ่กว่าห้องน้ำโถงกลางซะด้วยซ้ำนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องชั้นหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นห้องนอนเล็กนะครับตกแต่งผ้าม่านไว้อย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ อันนี้คืออีกหนึ่งห้องของชั้นหนึ่งก่อนจะเดินขึ้นบันไดวนไปชั้นลอย ห้องนอนเล็กห้องนี้ก็เด่นๆ ชุดเดียวเลยครับ ตรงนี้เป็นประตูละเดินออกไประเบียงหน้าบ้านได้เหมือนตอนที่ผมเปิดคลิปต้น EP นะฮะออกจากประตูนี้ไปทักทาย say hi ลูกค้าตอนต้นคลิป ชุดนี้เป็นม่านคอนเซปต์เดียวกันเหมือนกันกับโถงชั้นหนึ่งเหมือนกันกับตรงหัวเตียงห้องนอนใหญ่ ถ้าเป็นผ้าม่านแล้วลูกค้า match คู่เป็นทึบโปร่งคู่นี้เลยรางสีดำสไลด์เดี่ยวเช่นกัน เก็บทางซ้ายเพราะลูกค้าจะเน้นเดินออกทางนี้ เลยรวบให้หนีไป โครงการมาจัด prop ทำให้ม่านดูสวยรับกับโคมไฟเลย ห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีแยกไว้ใช้งานอีกเช่นกัน มีหน้าต่าง 1 บานเล็กๆ ใช้เป็นมู่ลี่สี cream white เหมือนกับห้องน้ำทุกห้องเลยไปถึงเวลา adventure บันไดวนขึ้นไปชั้นลอย ไปรีวิวเด่นๆ อีกสักหนึ่งชุดนะครับ กับชุดที่ทำยากที่สุด แต่ก็สวยที่สุดเหมือนกันกับบ้านหลังนี้ชั้นบนปะ โอเคครับ ค่อยๆเดินแบบระวัง <laughs> บันไดวนนะฮะ ไม่ค่อยได้เดินแบบนี้สักเท่าไหร่ โอเค ขึ้นมาถึงโดยปลอดภัยนะฮะด้านบนเก๋มากนะครับ จัดเตียงนอนไว้ได้ลงตัวนอนได้เยอะมากเลยอ่ะมาพูดเรื่องม่านกันดีกว่านะ <laughs> เชิญชื่นชมกับเฟอร์นิเจอร์เขาไปเยอะแล้ว จุดเด่นที่เราเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ด้านบนตอนยืนเปิดคลิปจะมีจั่วอยู่ชุดหนึ่งคือชุดนี้ฮะนี่สวยๆเลยนะครับ ปล่อยไว้ให้เห็นชุดหนึ่งคอนเซปต์เหมือนเดิมครับผ้าม่านเป็น Blackout กัน UV 100%ผ้าโปร่งเป็นสีเทาควันบุหรี่ลอนผ้าเทปสีดำเป็นรางเอ็มดำคอนเซปต์ยังเหมือนเดิมแต่ความเก๋คือนี่ครับจั่วเฉียงเดียว <laughs> ปกติบางทีรูปผลงานที่ลงไปในเพจเยอะๆ หรือมีบาง EP ที่เราเคยไปรีวิวของโครงการบางโครงการในเขตกรุงเทพก็จะมีเป็นจั่วที่เป็นสามเหลี่ยม แต่ลักษณะนี้เป็นจั่วเฉียงชั้นเดียว 45 องศาทำได้ไม่ต่างกัน แนะนำให้ใช้เป็นลอนผ้าเทปสำหรับถ้าบ้านไหนเป็นจั่วลอนผ้าเทปเนี่ยใช้ได้กับทุกบานอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นบานจั่วเนี่ยลอนผ้าเทปเขาจะดูฟังก์ชันดูเหมาะสมกว่า แล้วก็การเรียงลอนเวลาทิ้ง slope เนี่ยมันจะดูสวยกว่า เพราะต้องบอกก่อนว่าบานที่เป็นจั่วแบบนี้ไม่เหมาะกับการลูดใช้งานปกติอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็คือจะติด fix เลย เวลาจะใช้ก็คือเนี่ยครับปล่อยสายคล้องให้มันวิ่งไปปิดหากัน เพราะเราไม่สามารถลูดผ้าม่านฝืนธรรมชาติแบบเฉียงขึ้นอย่างนี้ได้นึกออกเนาะ เพราะนั้นการใช้งานชุดนี้การติดตั้งแบบนี้ไม่ว่าบ้านไหนจะมีจั่วนะฮะทุกหลังคอนเซปต์เดียวกันคือติดแล้วล็อกเลยรางข้างบนจะไม่ขยับเลยเราจะล็อกไว้ให้หมดนะครับชุดนี้ชุดเดียวบนชั้นลอยนะฮะสวยๆเลยกับม่าน slope จั่วนะฮะล้อกับตัวบ้านไปเลยนะครับก็ ครบถ้วนสำหรับการรีวิวผ้าม่าน จบไปเรียบร้อย EP ที่ 2 นะฮะ ฝากติดตามด้วยถ้าใครยังไม่ได้ดู EP แรกของบ้านหลังนี้ย้อนไปดูได้นะครับ กับงานเฟอร์นิเจอร์ บิ้วอินที่เราเดินรีวิวไว้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ถือว่า EP นี้เป็น EP จบของบ้านหลังนี้สำหรับงานเจาะๆของผ้าม่าน ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ ติดต่อได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง Subscribe เป็นกำลังใจให้เราจะได้นำไอเดียมาแชร์ หลากหลายบริการที่เรามีไว้ให้นะครับ พบกันใน EP หน้าขอไปเดินชมบ้านหลังนี้พลางๆก่อน ครั้งหน้าจะมาพักจริงนะฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ